บางครั้งบางทีกับข้าวกับปลาถ้าไม่ได้ไปหาตามธรรมชาติก็ไปหาที่ตลาดวันนี้ได้ไก่เหนียวมาหนึ่งจาน ไก่เหนียวจานนี้ที่ตลาดแม่น้ำคูขายจานละห้าสิบบาท เท่านี้ถ้าเอามาทำกินสำหรับลุงโอ๊กกินได้สองครั้งสองมื้อ ที่ว่ากินสองครั้งสองมื้อนั้นกินกันสองคนนะครับ ไม่มีใคร เพราะลุงโอ๊กอยู่แค่สองคนตายาย ส่วนลูกหลานก็โตโตกันหมดแล้ว มีครอบครัวออกบ้านออกเรือนไปกันหมดแล้ว กับข้าวที่ลุงโอ๊กทำเป็นสูตรมั่วๆไม่มีสูตรตายตัวลุงโอ๊กทำกินเอง ตำพริกข่าตะไคร้กระเทียมแล้วก็ตามด้วยหอมแดงเพื่อจะทำพริกแกงแกงไก่เหนียววันนี้จะทำเมนูแกงไก่เหนียวใส่ใบมะขามอ่อนหรือจะเรียกว่าต้มก็ได้นะครับแล้วแต่จะเรียกกันเสียงบรรยายของลุงโอ๊กอาจจะได้ยินเสียงของธรรมชาติคือเสียงนกเสียงกาบ้างนะครับช่วงเช้าลุงโอ๊กจะไปส่งแม่บ้านขากลับมีป่าข้างทางลุงโอ๊กก็เลยแวะป่าข้างทางเพื่อที่จะบรรยายคลิปก็เลยมีเสียงนกเสียงกาแทรกเข้ามาบ้างตั้งหม้อได้แล้วก็เอาพริกแกงที่ตำเองมาใส่ลงไปเสียงในคลิปบางช่วงบางตอนก็จะมีเสียงเพลงแทรกเข้ามาคลิปนี้ลุงโอ๊กจะใช้เสียงพากย์เป็นส่วนมากคราวที่แล้วมีคนเข้าใจผิดเพราะว่าลุงโอ๊กบรรยายอาจจะไม่ชัดเจนเกี่ยวกับเสียงแทรกหาว่าลุงโอ๊กไปก้าวก่ายเรื่องคนรอบข้างคลิปนี้ลุงโอ๊กจะอธิบายให้ฟังใหม่ฟังกันชัดๆนะถ้าใครได้เข้ามาดูการที่เราอยู่ในกลุ่มคนหมู่มากมันก็มีเสียงดังบ้างเป็นเรื่องธรรมดาใช่ไหมครับลุงโอ๊กเข้าใจลุงโอ๊กก็ไม่ได้เอาแต่ใจตัวเองจะให้มันได้ดังใจทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับลุงโอ๊กก็เลยมาบรรยายคลิปในป่าเพื่อหนีเสียงแทรกเพื่อไม่ให้มีเสียงแทรกถ้ามีก็มีแค่เสียงนกเสียงกาเป็นเสียงธรรมชาติลุงโอ๊กก็บรรยายประมาณนี้แหละในคลิปก่อนหน้านั้นแต่มีคนว่าลุงโอ๊กไปก้าวก่ายเรื่องคนรอบข้างใส่พริกแกงไปแล้วลุงโอ๊กจะใส่น้ำปลาร้าไปหน่อยนึงแล้วก็ตามด้วยเกลือรอจนน้ำเดือดลุงโอ๊กก็ใส่ไก่ลงไปใส่รสดีกับผงชูรสปล่อยไว้ชั่วโมงหนึ่งระหว่างนั้นก็คอยเติมน้ำไปเรื่อยๆจากนั้นก็ใส่ใบมะขามตามด้วยใบกะเพราคลิปนี้ถ้าใครดูดีๆก็จะเห็นว่าลุงโอ๊กใส่ช้อนไปด้วยนะครับในหม้อแกงช้อนก็เป็นสเตนเลสหม้อก็เป็นสเตนเลสช้อนจะช่วยกระจายความร้อนของน้ำให้ร้อนได้แรงมากเป็นเทคนิคการแกงไก่การต้มไก่ให้เปื่อยไวมาตั้งแต่สมัยโบรมโบราณแล้วแกงไก่ของลุงโอ๊กก็เสร็จเรียบร้อยบางคนอาจจะเรียกว่าต้มบางคนอาจจะเรียกว่าแกงก็ได้นะครับบายบายปูนปูน